สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กาลครั้งหนึ่ง by Nad กับเรื่องราวที่น่าสนใจใน EP นี้ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับ ซึ่งเป็นผู้มีบุญที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ในงวดล่าสุดที่ผ่านมานี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับสำหรับท่านที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เนี่ยก็คือท่านที่เคยทำบุญใหญ่มาแล้วในอดีต แล้วกรรมดีส่งผลให้ท่านได้รับผลบุญในปัจจุบันนะครับ สำหรับเนื้อหาใน EP นี้นะครับ ผมไม่ต้องการให้ทุกท่านงมงายนะกับเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค เพราะว่าอย่างที่ผมบอกความบังเอิญไม่มีอยู่จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวใน EP นี้เนี่ยผมอยากให้ทุกท่านฟังด้วยปัญญานะ ฟังด้วยการมีวิจารณญาณที่ดี ผมจะแชร์ประสบการณ์การถูกลอตเตอรี่ของผมครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ มันมีที่มาที่ไปที่น่าสนใจนะ มันเกี่ยวเนื่องกับภูมิปัญญาโบราณของคนเฒ่าคนแก่ในประเทศไทยเรานี่แหละนะครับ ท่านก็ได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมานะครับ คือหนังสือเล่มนี้ อันนี้ผมให้ดูนะ หนังสือเล่มนี้หรือโรงพิมพ์แห่งเนี้ยนะครับเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องผมหรอกนะครับ แต่เนื่องด้วยว่ามันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตผมเนาะผมก็เลยเอามาให้ดูว่าเนี่ยหนังสือเล่มนี้แหละเป็นต้นเรื่องของ EP นี้นะครับ เมื่อ 16 ปีที่แล้วมีอยู่วันหนึ่งนะครับ ช่วงเช้าตรู่เนี่ย ผม ฝัน นะครับ ฝันตอน เวลาประมาณตีห้า ตีห้ากว่าๆนะครับ เกือบสว่างแล้ว ผมฝันว่าผมกลับไปบวชเป็นพระภิกษุอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมาก เพราะว่าสถานที่ แล้วก็รวมทั้งตัวเองด้วยนะครับ ก็คือมีในลักษณะของการโกนหัวห่มผ้าเหลือง บรรยากาศคือตอนที่ผมบวชอยู่ที่วัดป่าถ้ำผึ้งเลยนะครับ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังใน EP ก่อนหน้านี้ ใน EP ที่มีชื่อว่ากลิ่นวิญญาณหนึ่งนะครับ ที่ผมบวชแล้วผมไปจำวัดอยู่ที่วัดป่าถ้ำผึ้งที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนั่นแหละนะครับ บรรยากาศคือแบบนั้นเลย ในความฝันก็คือว่า ผมเป็นพระภิกษุนะครับ แล้วก็ ตอนเช้าเนี่ย ทำวัดเช้า แล้วก็หลังจากสวดมนต์ทำวัดเช้าเสร็จเนี่ย ผมก็เตรียมตัวออกบิณฑบาตนะครับ ก็เห็นตัวเองเนี่ยแหละครับ หัวโล้นห่มผ้าเหลืองสะพายบาตรแล้วก็เดินลงจากศาลา เตรียมตัวไปบิณฑบาตกับเพื่อนพระด้วยกันหลายรูปเลยนะครับ อันนั้นคือภาพเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงในสมัยที่ผมบวช แล้วมันเหมือนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่กลับมาในลักษณะของความฝัน แล้วภาพก็ตัดไปแค่นั้น หลังจากที่ภาพตัดไปผมก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมานะครับ ก็เลยมานั่งคิดนะครับว่า เอานี่เราฝันดีเนี่ย เพราะว่าในความฝันเมื่อกี้ก่อนตื่น มันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นความฝันนะมันเหมือนเป็นความจริงเลยเหมือนเราได้กลับไปบวชอีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นฝันที่เป็นนิมิตมงคลนะครับสำหรับผมผมก็เลยคิดว่า คนเฒ่าคนแก่เขาเคยบอกอยู่นะว่า ถ้าฝันว่าเราได้บวชพระเนี่ย น่าจะมีโชคนะครับ ผมก็ฉุกคิดตรงนี้ ก็เลยวันนั้นนะครับก็ตัดสินใจ เข้าไปในตัวเมืองแล้วก็ไปหาอ่านหนังสือ เกี่ยวกับเรื่องความฝันนะครับการทำนายความฝันต่างๆแล้วก็ไปได้หนังสือเล่มนี้มา เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆดูนะครับว่ารายละเอียดของหนังสือเล่มนี้มันเป็นยังไง ให้รู้ว่าที่มาที่ไปของการถูกลอตเตอรี่ของผม มีที่มาที่ไปยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของตำราเล่มนี้นะครับไปดูกันครับ พอผมได้หนังสือเล่มนี้มานะครับ ผมก็เปิดหาเลย ว่าถ้าฝันลักษณะทำนองเนี้ย พอจะได้โชคได้ลาภกับเขาไหมส่วนใหญ่ตามหลักสถิติที่เขารวบรวมมาเป็นหนังสือเล่มนี้นะครับ ดูหน้านี้แล้วกันนะครับตัวอย่างเช่น เนี่ยฝันเห็น พระปฏิมาหรือพระพุทธรูปเนี่ยครับในกรณีของการฝันเห็นพระพุทธรูปหรือพระปฏิมาเนี่ยนะครับ ก็ทายว่าจะหมดเคราะห์สิ้นเคราะห์นะครับแล้วก็จะได้ลาภลอย การงานดีขึ้นอย่างไม่คาดฝันนะครับลักษณะแบบนี้อันนี้คือฝันดีนะครับตัวอย่างของการฝันดี มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ดูหน้านี้แล้วกัน ฝันเห็นพระนะครับ ใครฝันเห็นพระหรือพระพุทธรูปเนี่ยนะครับ ความฝันนี้เป็นมงคลแก่ตัวทายว่าจะได้รับโชคติดตามมาในภายหลังเนี่ยมีเลขกำกับให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ ความฝันนะครับสำหรับคนที่มีแนวโน้มที่จะได้โชคลาภ อีกสัก 2-3 ตัวอย่างเนาะ ดูอย่างหน้า51โอเค ถ้าฝันเห็นคนตายเนี่ย ฝันเห็นศพหรือคนตายเนี่ย ทายว่าจะได้รับโชคลาภ ทางด้านการค้าการขายหรือหน้าที่การงานนะครับ เนี่ย อันนี้คือตัวอย่างหนึ่ง ของคนที่จะได้โชคลาภ อย่างคนที่ฝันเห็นโลงศพนะครับ ตัวอย่างเนี้ยนะครับนี่ อย่างคนที่ฝันเห็นโลงศพหรือเห็นฝันเห็นงานศพที่มีโลงศพนะครับ ทายว่าจะได้รับข่าวดีหรือโชคลาภทางไกลหรือการเปลี่ยนแปลงทางหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของความฝันที่ถือว่าเป็นฝันดี แล้วอย่างในกรณีของผมล่ะ เดี๋ยวมาดู ของผมจะเป็นในกรณีของการฝันว่าบวชพระเนาะ นี่ดูหน้านี้นะครับ เนี่ย ฝันว่าตนเองได้บวชหรือได้ห่มผ้าเหลืองทายว่าจะหมดเคราะห์หรือญาติผู้ใหญ่ที่ป่วยจะหาย ก็มีแนวโน้มที่ได้โชคลาภเหมือนกันนะครับ แล้วตอนที่ผมถูกลอตเตอรี่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็คือเลขท้ายเนี่ยแหละ 82 นะครับ ไม่ใช่ 81 หรอก น่าจะเป็น 82 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ หนังสือเล่มนี้บอกละเอียด เดี๋ยวไปดูหน้าแรกๆนะครับ นี่ในเรื่องของการฝันในคืนข้างขึ้นข้างแรมเป็นยังไง อย่างในกรณีของการฝันอ่ะ อย่างขึ้น 5 ค่ำเป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ และไม่ควรเอาใจใส่ เขาจะแจ้งละเอียดเลยนะครับ แต่วันนั้นนะครับ ที่ผมฝันคือเป็นนี่แหละครับ วันขึ้น 15 ค่ำครับ ความฝันจะเป็นจริงใน 10 วันข้างหน้า นับจากวันที่ฝัน นี่แหละครับ ผมอ่านตรงนี้ผมว่าชักเข้าท่าแล้ว ผมก็มานับแล้วว่าอีก 7 วันหวยออก อีก 7 วันเนี่ยลอตเตอรี่งวดล่าสุดจะมาถึงละ ก็อยู่ภายใน 10 วันพอดี ชักจะเริ่มเข้าเขาแล้วตรงเนี้ยนะครับ อันนี้คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมมาพิจารณาดู แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มันมีวันที่ฝันด้วย เดี๋ยวมาดูหน้านี้กัน วันที่ผมฝันนะ ดูหน้านี้ครับ วันนิมิตคือวันที่เราฝันนั่นแหละนะครับ ถ้าเป็นวันอาทิตย์จะเป็นฝันของใคร วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พฤหัสบดี ศุกร์ ความฝันของเราเองนี่แหละ เราเป็นคนฝันแต่จะส่งผลกับใครนะครับ แล้วปรากฏว่าผมฝันคืนวันเสาร์ครับ คืนวันเสาร์เช้าวันอาทิตย์ ฝันวันนี้ได้แก่ตัวผู้ฝัน งานเข้าแล้วผมนะครับ มีแนวโน้มที่จะได้โชคลาภแล้ว ถ้าเอาตามหลักเกณฑ์นี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมฝันช่วงเวลาประมาณตี 5ด้วย ฝันก่อนรุ่งสาง เกือบจะถึงรุ่งสางเนี่ย คนเฒ่าคนแก่โบราณโบราณเนี่ยเขาถือว่าเป็นฝันที่มีแนวโน้มที่จะเป็นความจริงด้วยนะครับ สรุปแล้วเข้าเกณฑ์ก็คือฝันว่าตัวเองบวชพระนะครับ แล้วก็ฝันในวันเสาร์เช้าวันอาทิตย์ และฝันเวลาประมาณตี 5 แล้วที่สำคัญฝันในวันขึ้น 15 ค่ำ ซึ่งจะส่งผลภายในไม่เกิน 10 วันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี้ถ้าเห็นก็คือ เลขก็จะมี 81 82 แล้วก็มีเลขท้าย 3 ตัวอีก 2-3 ชุดนะครับ หลังจากที่ผมฝัน แล้วก็ได้รับรู้หลักเกณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ผมมีธุระที่จะต้องเดินทางไปทำที่กรุงเทพมหานครนะครับ ผมก็เดินทางเข้ากรุงเทพไป ตอนนั้นจำได้ว่าผมไปอยู่แถวเดอะมอลล์งามวงวานนะ ตรงข้ามฝั่งเดอะมอลล์งามวงวานตอนนั้นมีคนขายลอตเตอรี่อยู่2แผง เขามาขายลอตเตอรี่อยู่แถวนั้นผมก็เลยซื้อแผงละ1คู่ เลขไม่เหมือนกัน ก็คือซื้อแบบส่งๆไปงั้นแหละ ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะถูกนะแค่อยากพิสูจน์ดูเฉยๆว่าตำราเล่มนี้มันจะแม่นแค่ไหน เพราะว่าผมเข้าหลักเกณฑ์หมดไงตามตำราเลยว่าได้โชคได้ลาภนะครับ แค่อยากพิสูจน์ดูแค่นั้นวันรุ่งขึ้นนะครับ นั่งลุ้นอยู่หน้าจอครับลุ้นไปเรื่อยๆนะ ปรากฏว่าผมถูกจริงๆครับ แต่เป็นถูกรางวัลเล็กนะเลขท้าย2ตัว ถูกเลขเดียว ลอตเตอรี่เลขอีกคู่หนึ่งอ่ะไม่ถูกนะครับ ผมก็ทิ้งไปแล้วก็เอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเนี่ยนะครับไปขึ้นเงินที่ตึกไทยพาณิชย์ปาร์คพลาซ่านะครับ ก็ได้ไปรับรู้บรรยากาศของการขึ้นเงินของคนที่ถูกรางวัล ขึ้นไปผมก็แปลกใจนะว่า คนถูกเยอะนะ ถึงกับต้องเอาบัตรคิวอ่ะนะครับรับบัตรคิวต่อแถวนะไม่รู้ว่าทุกวันนี้เป็นอย่างนั้นไหมนะแต่ เมื่อ16ปีที่แล้วอ่ะ ถึงกับต้องรับบัตรคิวกันอ่ะ ผมก็ได้คิวหลังๆอ่ะผมไปสายๆหน่อย ส่วนใหญ่เข้าไปตั้งแต่เช้าแล้วไปเอาเงินกันนะครับไปขึ้นเงินกัน สรุป ตำราเล่มนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้ ผมก็มองว่าตำราเล่มนี้มันเป็น เรียกว่าเป็นสิ่งบอกเหตุมากกว่า เป็นภูมิปัญญา ของคนรุ่นเก่านะครับที่เขาเรียบเรียงเอาไว้ เพื่อบอกลูกบอกหลานว่าในเชิงสถิติเนี่ย ถ้าฝันแบบนี้มันมักจะเป็นแบบนี้นะ เป็นแนวนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมมองว่ามันก็เป็นอะไรที่มีคุณค่าในแง่ของภูมิปัญญาดั้งเดิมของคนโบราณ คนที่เขาถูกหวยบ่อยๆนะ อันนี้ผมบอกเป็นเคล็ดให้นิดนึงนะ ผมเคยไปเรียนหลักสูตรการทำนาย กับอาจารย์โหราศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับที่อำเภอสัตหีบ ผมก็ไปครอบครูมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ใบประกาศมาอยู่ ก็ได้ไปรู้อะไรดีๆจากที่นั่นมาพอสมควรเหมือนกันอันนี้เป็นความรู้ปิดท้ายให้ช่วงท้ายคลิปของ EP นี้นะครับสำหรับคนที่ถูกหวยรวยเบอร์บ่อยๆเนี่ยนะครับ เขาจะแตกต่างจากคนทั่วไป คือคนที่เขาเคยทำบุญมาเยอะ ที่มันสมพงษ์กับการถูกหวยโดยเฉพาะครับ เขามีชะตาชีวิตที่ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ เพราะว่าดวงลัคนาราศีเกิดของเขาเนี่ยนะครับ มันสมพงษ์กับการถูกหวยรวยเบอร์โดยเฉพาะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ หลักเกณฑ์โหราศาสตร์เนี่ยก็แนวเดียวกันกับตำราทำนายฝันเล่มนี้แหละนะครับ คนที่เขาถูกหวยบ่อยๆเนี่ยเขามีดวงลัคนาเป็นอย่างนั้นจริงๆ ซึ่งไม่ใช่ผม ผมก็เช็คตัวเองแล้ว ผมก็ไม่ใช่คนที่จะรวยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรอกนะครับ เน้นเรื่องการทำมาหากินมากกว่า ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับรู้เรื่องราวดีๆจาก EP นี้นะครับ แล้วนำไปบอกกล่าวเล่าสู่กันฟัง เป็นความรู้นะครับ สุดท้ายก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับเรื่องราวของ EP นี้นะครับ กลับมาพบกันใหม่กับเรื่องราวที่น่าสนใจใน EP หน้า วันนี้สวัสดีครับ